แม่น้ำมันหน่อยเดี๋ยวหนู
อ่าอันนี้เราก็มาถึงที่คาเฟ่นะคะ นี่ เราก็จะจับ นี้ นี่ โอเค
น่าจะเป็นทางนี้
ฮะ
น่าจะเป็นทางนี้
อะไรนะ เดี๋ยว นี่
แม่ที่นี่เรายังไม่เคยมาเลย
จ๋า ยังไม่เคยมาไง เราก็ต้องมาไง คุณไหม
มันมีชอบหนู
อืมเราไม่เคยมาเอาไปยืนเลยแม่ถ่ายรูปให้เลยเดินเข้าไป หันหน้ามา หันหน้ามา โอเคปะ
แม่ไม่ต้องถ่ายรูปหรอก
ถ่ายสิไม่ได้เดี๋ยวแม่ต้องเอาไปตัดเป็นลงคลิป สวยไปเข้าไปไปตรงเก้าอี้สีแดง
ไหนมันก็แค่เปล่าๆนั่งเลยลูก
อืม ไปตรงเก้าอี้สีแดงอ่ะลูกปะ อ่ะเข้าไปนั่ง อ่ะ มือพร้อม โอเคสวยไปลูกปะ
แม่ไปเถอะ
ไปเดิน แม่แม่พาหลงเห็นไหมแล้วก็มาสุกอ่ะ แล้วดีแม่ขอถ่ายคลิปก่อน
แม่ข้างบนมีอะไร
ขึ้นไปดูไหมล่ะ
ค่ะค่ะ
ได้เดี๋ยวแม่พาขึ้นไปดูใช่ไหมถ่ายตรงนี้กัน ยืนถ่ายหน้าร้านกันเหรอ อ่ะโพท่า อ่ะไปไปขึ้นข้างบนกัน ไปขึ้นข้างบน
ว่าแม่หนูว่ามาดูของที่นี้เนี่ย
ไปเดิน สั่งอาหารเครื่องดื่มลูกค้าสั่งที่โต๊ะได้เลย สั่งที่โต๊ะได้เลยใช่ไหมคะ ไปน้องเชฟขึ้นข้างบนลูกไป เชฟมายืนตรงนี้ให้แม่ก่อนลูก มาถ่ายรูปให้ ยืนตรงนี้ยืนตรงนี้ เดี๋ยวไปเลือกโต๊ะกัน ไปไป ไปหาโต๊ะน้องเชฟไปเลือกโต๊ะเราจะเอาโต๊ะไหน ขึ้นไปเลือกข้างบนไปลูกไปเอานั่งข้างบนไป มาทางนี้ ไปขึ้นไป ขึ้นไปสิลูกขึ้นไปเลือกโต๊ะที่หนูจะนั่ง จะได้สั่งอาหาร ไปเดินไป